ช้อปดีมีคืนที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็คึกคักเช่นเดียวกันค่ะ นักช็อปแห่ช้อปปิ้งทิ้งทวนแน่นทุกร้านนะคะ ขณะที่หอการค้าค่ะ ก็คาดการณ์ว่าเงินสะพัดเกือบ สามพัน ล้านบาทค่ะ วอนรัฐนะคะ อัดแคมเปญทุกเทศกาลเพื่อที่จะกระตุ้นการใช้จ่ายค่ะ บรรยากาศการเลือกซื้อสินค้าในประเภทต่างๆนะคะ ตามโครงการช้อปดีมีคืน ตามที่รัฐบาลได้กำหนดแผนการดำเนินงานมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมไป จนถึงวันนี้นะคะ วันสุดท้ายค่ะ สิบห้ากุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งสามารถช็อปสูงสุด สี่หมื่น บาท รับ รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ตามจำนวนจริงค่ะ แล้วก็คืนภาษีให้กับนักช็อปเนี่ยสูงสุด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเลยทีเดียวค่ะโดยบรรยากาศวันสุดท้ายของโครงการนะคะ ก็พบว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมาเลือกซื้อสินค้าที่เข้าร่วมโครงการที่ร้านค้าขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่หลายแห่งในเขตเทศบาลนครขอนแก่นอย่างคึกคักเลยนะคะ รวมไปถึงการเติมน้ำมันที่สถานีบริการน้ำมันที่พบว่าเป็นหนึ่งในสินค้าที่สามารถขอรับใบเสร็จรับเงินคืนได้อีกด้วยค่ะ
นายชาญณรงค์บุตรตระกูลค่ะ ประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า การซื้อสินค้าตามโครงการช้อปดีมีคืนครั้งนี้นะคะ ได้รับความสนใจอย่างมาก ดูได้จากการซื้อสินค้าในกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าของตกแต่งบ้าน หรือแม้กระทั่งการเติมน้ำมันที่มีการขอรับใบเสร็จรับเงิน นำไปลดหย่อนภาษีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะต้องยื่นขอชำระภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ กันอย่างคึกคักเลยนะคะและร้านค้าที่ให้บริการทุกร้านเข้าสู่ระบบการชำระภาษีที่มีการออกใบเสร็จรับเงินทั้งแบบกระดาษและแบบอิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้นด้วย ถือว่ารัฐบาลนะคะมาถูกทางที่มีการจัดระบบทั้งบุคคลและร้านค้าเข้าสู่ระบบภาษี เพื่อนำเงินไปใช้จ่ายนะคะในการพัฒนาประเทศ สำคัญคือการเพิ่มระบบใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ที่รัฐบาลพยายามดำเนินการซื้อโครงการที่ดำเนินการมานั้นนะคะ และวันนี้ค่ะถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ได้ดำเนินตามแนวทางที่กำหนดอย่างชัดเจน โดยส่วนตัวค่ะมองว่าโครงการช้อปดีมีคืนในวงเงิน สี่หมื่น บาทนั้นเพียงพอแล้ว เพราะรัฐบาลมีโครงการกระตุ้นภาพรวมทางเศรษฐกิจและการใช้จ่ายมาอย่างต่อเนื่อง และแทบทุกไตรมาสของปีนะคะ ขอให้รัฐบาลนั้นกำหนดแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจในลักษณะเช่นนี้อย่างต่อเนื่องทุกปีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วเนาะ ใครยังที่ใครยังไม่ไปช้อปปิ้งก็สามารถไปเลือกจับจ่ายซื้อของได้ตามร้านค้าขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่
ได้เลยหรือว่าจะไปเติมน้ำมันก็ได้นะคะแต่ว่าในช่วงเย็นแบบนี้นะคะ
ก็ได้เช่นเดียวกัน ใช่ค่ะ
หลังจากที่ทุกๆท่านเลิกงานนะคะ อาจจะมีรถติดนิดหน่อยนะคะ
อ่า
ยังไงก็วางแผนการเดินทางกันด้วยนะคะหรือว่าท่านไหนจะไปช้อปปิ้งที่ไหน
ค่ะ
วางแผนไว้ว่าจะไปใช้จ่ายนะคะในในโครงการช้อปดีมีคืนมาสุดท้ายนี้
อ่า
ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ
ค่ะ
เพื่อจะลอกเลียนแบบไปด้วยนะคะ
อ่า
เพราะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะนี่นะคะ
ค่ะ
จริงๆเราก็สามารถจะไปใช้จ่ายได้หมดทุกพื้นที่เลยนะคะ ในจังหวัดขอนแก่นนะคะ
อืมใช่ค่ะ